สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมวันนี้ลูกศิษย์มาเรียนนะครับ จากสระบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยนำของฝากที่ร้านเนาะชื่อร้าน
ชวีวันเจหวีครับ
เจหวีเลยเนาะนะครับ
ติดครูต้อครับ
ติดกับครูต้อเลย เบอร์โทรเบอร์อะไรอ่ะ
สระบุรี
ถ้าเกิดเขา
ติด
นะครับติดต่อซื้ออะไรเงี้ยนะครับ
0632168284ครับ
นะครับนี่อย่าลืมนะครับ ชื่อร้านเจหวี ร้านชวีวันโอ้โหมีร้านที่3เลยหรือเป็นแฟรนไชส์หรือว่าอะไรครับ
เป็นญาติกันแต่ร้านผมอยู่ร้านที่สามติดครูต้อ้
โอ้ โอ ติดกับครูต้อเลยนะครับสระบุรี
ไลฟ์สดทุกวันครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยวันนี้มาเรียนลายมือฮะจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ใครอยู่สระบุรีหรือทางผ่านหรือยังไงก็สังเกตนะครับ ใกล้กับร้านครูต้อนะครับ ร้านชื่อนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้มาเรียนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนาะจะต้องเก่งลายมือ แล้วก็ไพ่ยิปซีก็ได้ดูดวงไปแล้วก็ดวงหมอดูชัดๆเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับของฝากมีน้อยนา
ครับ น้อยหน่า
น้อยนากลางดงใช่ไหม <laughs> หรือว่าโอ้
ใช่ครับของกลางดงครับน้อยหน่า
นะครับหมี่โคราชนะครับ
มีโคราชครับ
หมี่โคราชนะครับ อร่อยมากนะครับอร่อย อ่ะ ต้องบอกว่านะครับมี ส่วนผสมเลยใช่ไหม
มีน้ำผัดให้พร้อมครับผัดง่าย
นะครับโอ้ โอ้ โอ้ผัดง่ายเลย ขอให้ร่ำให้รวยเนาะมีความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดีในชีวิ
สา ธุ
ต